สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ลูกปัดมาเปย์ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ด้านหลังนี้เลยค่ะ วันนี้นำรถไทรทันตอนเดียว 4 วิวเกียร์ออโต้สีขาวนะคะหล่อๆคันนี้มาส่งเลยค่ะ กับสติกเกอร์ลาย Rally Art นะคะ สติกเกอร์ลายใหม่นะคะ ตอนนี้ติดไปได้ 2-3 คันแล้วค่ะ ลายนี้บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถสีขาวนะ ปัดว่าลายนี้เหมาะกับสติกเกอร์ลายนี้เหมาะกับรถสีขาวนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อรถสีขาวเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่จะใส่สติกเกอร์ลายนี้นะคะลาย Rally Art นะคะ เพิ่มตัวอักษรเพิ่มตัวหนังสือลงไปได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นยาง BF Goodrich นะคะ 26570 R16 นะคะ ใส่ไปในแม็กลายหยดน้ำเลยนะคะ ตัวนี้ลายยอดนิยมยอดฮิตนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ มันก็จะสไตล์ออฟโรดหน่อยเนาะยาง BF Goodrich ตัวนี้ดอกยางจะสวยหน่อยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องเพิ่มสเปคยางให้ลูกปัดนะคะ ถ้าเกิดจะใส่ยางรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ปัดไม่ได้แถมยาง BF นะคะ กันชนท้ายค่ะเหมือนเดิมค่ะ กันชนท้ายเหล็กเหมือนเดิมนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังเช่นกันค่ะ มีติดท้ายห้อยหลังให้นิดหนึ่งนะคะ เก๋ๆเท่ๆไปเลยนะคะ roll bar ถาด rack ค่ะคันนี้ค่ะ คันนี้ลูกค้าก็แต่งเบาๆเรียบหรูดูแพงนะคะ แต่งแบบว่าเบาๆเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ นี่เลยมีลูกค้าหลายๆท่านก็ติดตามอยู่ลังเลอยู่ว่าจะแต่งแบบไหนประมาณไหนดี เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ให้เลือกค่ะเนาะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าใส่เพิ่มมาเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะคะนี่ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีโมทแบบนี้ก็สั่งเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวรถจะเป็นรีโมทแบบนี้นะคะ เคยมีไปส่งหลายๆคันแล้วลูกค้าบอกว่าโถไม่บอกพี่ว่ามีกุญแจแบบนี้ อันนี้บอกไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ใส่กันชนหน้า KTC เช่นเดิมค่ะ นะคะ กันชนหน้าเหล็กหล่อๆนะคะคันนี้รู้สึกว่าลูกค้าติดจอด้านในด้วยนะคะ จอทัชสกรีนเนาะเดี๋ยวปัดให้ดู ตัวนี้ ติดหน้าจอมาเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลย หน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อบลูทูธดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู GPS ระบบนำทางได้เลย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ Diff Lock นะคะ ตัวไททันของเราจะมีระบบ Diff Lock นะคะ 181 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ กระจกข้างไฟฟ้านะคะ แต่กระจกหูช้างตัวนี้ไม่ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้อัตโนมือนะคะ ต้องพับเข้านะคะ ไม่สามารถกดปิดได้นะคะ ค่ะบันไดข้างค่ะ แล้วก็เราก็ยังคงมีแคมเปญดีๆ ให้ลูกค้าได้เลือกอยู่อีกหลากหลายแคมเปญนะคะ เหมือนที่ลูกปัดได้เคยอธิบายไปในหลาย ๆ คลิป ดอกเบี้ย 0% เราก็มีนะคะ ดอกเบี้ยแล้วก็ชุดแต่งเราก็มี ส่วนลดเราก็มี แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ใช้รวมกันไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้อง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ต้อง ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ 0% อย่างเงี้ยค่ะ ชุดแต่งก็อาจจะซื้อของเพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็ยังมีบริการไปส่งรถถึงหน้าบ้านเช่นเดิมนะคะ มีทำรถหลายแบบด้วย ตอนนี้มีทำรถดัมด้วยนะคะทำดัมทำรถยกสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลากหลายนะคะ ก็ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวเราจะได้มาดูรถหล่อๆกันแต่งหลากหลายสไตล์ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปส่งมอบคันนี้ให้ลูกค้าก่อนนะคะ เกียร์ธรรมดาสีขาว 659,000 เกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงิน 666,000 เกียร์ออโต้สีขาว 704,000 เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงิน ราคา 711,000 นะคะ ราคานี้ไม่รวมชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าสั่งตกแต่งเพิ่มนะคะ แต่ชุดแต่งฟรีก็มีให้ค่อนข้างเยอะมากค่ะ โทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ